สวัสดีครับนักศึกษาที่สนใจเรื่องของการผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษานะครับวันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องของกระบวนการหรือขั้นตอนการผลิตรายการโทรทัศน์ ขั้นตอนหรือกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์จะให้มีประสิทธิภาพเราต้องมีการวางแผนกันก่อน ความสำคัญของการวางแผนนะครับก็คือ Production Planning คือการกำหนดสิ่งที่ถือว่าเป็นแนวทางในการผลิตรายการโทรทัศน์หรืออีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการผลิตรายการเลยก็ได้เพราะว่า จะเป็นการกำหนดความคิดที่อยู่ในสมองหรือในหัวของผู้ผลิต นะลงในกระดาษ เป็นการสมมุติล่วงหน้าว่าจะผลิตรายการอย่างไร ประเภทและรูปแบบใด แล้วก็กำหนดวิธีการไปสู่การผลิตหลังจากนั้นเราจึงจะดำเนินลงมือปฏิบัติตามนั้น การวางแผนถือว่าเปรียบเสมือนเป็นกระจกเงาบานใหญ่ ที่จะสะท้อนให้เห็นภาพของรายการที่เราจะผลิตนะครับ กระบวนการผลิตจะมีขั้นตอนการผลิตเราจะใช้หลัก 3P เป็นหลักนะครับ P ที่ 1 ก็คือก่อนการผลิตก็คือ Pre-Production P ที่ 2 ก็คือการดำเนินการผลิต Production และ P ที่ 3 ก็คือหลังการผลิต Post Production เราจะมาดูรายละเอียดของ P ที่ 1 ก่อนนะครับว่า Pre Production หรือก่อนการผลิตเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง องค์ประกอบแรกก็คือเราจะต้องศึกษาปัญหาหัวข้อผลิต ว่าเราจะผลิตหัวข้อเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร หลังจากนั้นเราก็จะมากำหนดกลุ่มเป้าหมาย ที่จะชมรายการของเราว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายประเภทไหนอายุประมาณเท่าไหร่วัยประมาณไหนนะครับแล้วก็จะมากำหนดวัตถุประสงค์นะครับเมื่อผู้ชมดูแล้วจะได้อะไรต่อจากนั้นเราก็จะมาคัดเลือกเรื่องที่จะผลิตการที่คัดเลือกเรื่องที่จะผลิตนั้นเราจะดูเรื่องของระยะเวลาในการผลิตว่าใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมาดูเรื่องของงบประมาณเพียงพอต่อการผลิตไหม หลังจากนั้น ได้เรื่องที่จะผลิตแล้วเราก็จะมาค้นคว้าหาข้อมูลนะครับรวบรวมข้อมูลจากเอกสารตำราจากงานวิจัยจากห้องสมุดหรือจากอินเทอร์เน็ตนะครับลำดับถัดไปนะครับเราก็จะมาเลือกประเภทรูปแบบรายการซึ่งมีทั้งหมดประมาณ12รูปแบบรายการ ก็จะมี 1. รูปแบบรายการบรรยายคนเดียว 2. รูปแบบสนทนา 3. รูปแบบรายการแบบอภิปราย 4. รูปแบบรายการแบบสัมภาษณ์ 5. รูปแบบรายการแบบเกมหรือตอบปัญหา 6. รูปแบบรายการแบบสารคดี 7. รูปแบบรายการแบบละคร 8. รูปแบบรายการแบบสาระละคร 9. รูปแบบรายการแบบสาธิตและทดลอง 10. รูปแบบเพลงและดนตรี 11. รูปแบบรายการแบบนิตยสาร และ 12 รูปแบบรายการแบบถ่ายทอดสด หลังจากที่เราเลือกรูปแบบรายการให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายแล้ว เราก็จะมอบหมายหน้าที่ในการผลิต หน้าที่แรกก็คือเรื่องของการเขียนบท หน้าที่ที่ 2 เรื่องของการถ่ายทำเตรียมอุปกรณ์ และหน้าที่ที่ 3 เรื่องของการทดลอง จะทดลองกันยังไงที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ หลังจากที่มอบหมายหน้าที่แล้ว เราก็จะมาวางโครงเรื่องที่จะผลิต ซึ่งเรื่องรายการแต่ละรายการจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วน ส่วนแรกคือจะเป็นส่วนของนำเข้าสู่เนื้อหา ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของเนื้อหา และส่วนที่ 3 ก็จะเป็นสรุปของเนื้อหาและเราจะวางโครงเรื่องว่า 3 ส่วนนี้ ส่วนแรกจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ 2 จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ และส่วนที่ 3 จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปสำรวจสถานที่ และข้อมูลเพิ่มเติมจากพื้นที่จริงที่เราจะถ่ายทำประกอบกับเนื้อหาว่า มันยังมีสถานที่ให้เราถ่ายภาพให้มาประกอบเนื้อหาไหม นะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลเรื่องของการถ่ายทำว่าสถานที่นี้จะต้องถ่ายช่วงไหนช่วงเช้าช่วง บ่ายหรือช่วงเย็นนะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับประเด็นของเนื้อหานะครับการเรียงลำดับประเด็นของเนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของการเรียงจากง่ายไปหายากนะจะแบ่งลำดับประเด็นของเนื้อหาเป็น1 2 3อะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับเราก็จะมาเขียนบทโทรทัศน์ เราจะเอาข้อมูลที่เราคัดสรรหรือคัดกรองแล้วทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในบทโทรทัศน์ ซึ่งบทโทรทัศน์หลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ช่อง ช่องแรกก็จะเป็นช่องของลำดับของเนื้อหา 1 2 3 4 ช่องที่2ก็จะเป็นลำดับของภาพประกอบหรือกราฟิก และช่องที่3จะเป็นเรื่องของเสียงบรรยายหรือบทพูด นะครับเพราะฉะนั้นนำข้อมูลที่ได้รวบรวมและคัดกรองแล้วเอามาใส่ในบทโทรทัศน์ หลังจากนั้นนะครับเมื่อได้บทโทรทัศน์แล้วก็จะมาวางแผนการผลิตหรือวางแผนการถ่ายทำ ตามบทโทรทัศน์นะครับว่าบทโทรทัศน์ซีนไหนช็อตไหนเลือกที่เราจะถ่ายก่อนถ่ายหลังนะอยู่ที่การประสานงานว่าอันไหนพร้อมก่อนก็ถ่ายก่อน ก่อนการผลิตก็คือ Pre-Production ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้หวังว่าผู้ชมจะ เกิดการเรียนรู้หรือเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ